สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซบมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องวันนี้หนิงพามากินตำซั่วหมึกกระดองเนาะค่ะหนิงได้เป็นหนวดมันมาเนาะค่ะมื้อนี้ผักกระสิกั้นจองเนาะค่ะพี่น้องมีมะเขือเทศราชินีเนาะค่ะที่หนิงเอามาดูๆเพราะว่าเวลาเรากินเผ็ดเนาะค่ะมันก็สิซอยได้แน่เนาะค่ะพี่น้องกินแล้วก็ผิวดีนำเด้ค่ะ มะเขือม่วงเนาะค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งเนาะค่ะฝั่งนี้หนิงได้หมากกระเจี๊ยบมานำเนาะค่ะ ตำซั่วขนมจีนเนาะค่ะมามาค่ะพี่น้องแซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าสอนแหน่มือแหน่เนาะค่ะโอ้แมงวันกันหลายๆเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นก็มาแซวอยู่เรื่อยไหมค่ะพี่น้อง โดนๆเขามาหาน้องเทื่อนึง อื้อหือแซ่บแบบจัดจ้านคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เส้นขนมจีน ยั่วๆเลยค่ะ กินเมนูเส้นๆเนาะค่ะพี่น้องใส่มือกะสิถนัดแน่เนาะค่ะ อืม หมาก หมากกระเจี๊ยบเนาะค่ะ รสชาติเพิ่นก็สิแบบ มีความกรอบเนาะค่ะมีความแบบมึนๆแน่เนาะค่ะพี่น้อง กินซอยเรื่องโรคกระเพาะได้ดีเด้อค่ะ หนวดปลาหมึกค่ะ อืม ผักกันจองเนาะค่ะ อืมแมงวันพี่น้องเอ้ย ได้กินปลาร้าเนาะค่ะ อืม หมึก หนวดหมึกแบบกรุบๆเลยเนาะค่ะ อืม นั่งกินอยู่ข้างหัวข้างสวนเนาะค่ะพี่น้องหน้านี่ก็หน้าฝนแน่เนาะค่ะแมงวันก็อย่ากวนแน่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเป็นภาพที่บ่ค่อยสิสวยงามปานใดเนาะค่ะ เอาเส้นพันใส่กันเลยเนาะค่ะ อืม ตอนพริกเคี่ยวออกจากหน่อยนะเนาะค่ะ คำใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็ขอขอฝากไว้เพียงเท่านี้นิ้งก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้หนิงมาพาแซบลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ